วันนี้ในเพจ Facebook ของดร.Suphanat Aphinyan นะคะซึ่งส่งตรงมาจากอเมริกานั้นเนี่ยได้เปิดเผยถึงเรื่องของการเข้าไปควบคุมข้อมูลข่าวสาร ซึ่งนำข้อมูลข่าวสารนั้นเนี่ยใส่ลงไปในระบบของสมองของคนกลุ่มที่เป็นเป้าหมาย target
ครับ
เพื่อให้หวังผลอย่างใดอย่างหนึ่งดร. Suphanat Aphinyan เนี่ยนะคะได้เขียนขึ้นมาเป็นโครงข่ายที่ทำให้เราได้มองเห็นชัดเจนเลยว่าเขาใช้แบบนี้ทางการเมืองจึงมีผลออกมาอย่างนี้แล้วเรียกมันว่า Thailand Analytica ซึ่งก็มาจาก The Great Hack นะคะ The Great Hack เนี่ยพูดถึงเรื่องของกลุ่มคนที่ Cambridge Analytica
ครับ
คือซื้อข้อมูลเอาข้อมูลมาแล้วก็พอรู้ข้อมูลรู้คนในนั้นก็ใส่สิ่งที่คนในนั้นต้องการอะไรใส่เข้าไป target ได้ไง
เหมือนเข้าสิง เลยนะ
target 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 ไปสิงเข้าไปสิงเข้าไปสิงเข้าไปจนกระทั่งสามารถที่จะบอกให้พวกเขาหนึ่งคำและให้เขาไปซ้ายก็ได้ไปขวาก็ได้ไปไหนก็ได้
โดยไม่รู้สึกว่าถูกสั่ง
ถูกต้องนั่นแหละค่ะ Cambridge Analytica แล้วมันกลายเป็นข่าวใหญ่มากมันกลายเป็นประเด็นสำคัญมากและภายหลังเนี่ยคนที่อยู่ในกระบวนการนี้ต้องขึ้นไปให้ปากคำ
อันนี้ต่างประเทศนะ
ในต่างประเทศเลยแล้วก็ไปบอกเลยว่าพวกฉันทำอย่างนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องของการได้ประโยชน์ทางการเมืองนะคะแล้วก็ทางด้านของประเทศไทยล่ะดร. Suphanat Aphinyan บอกว่าเราก็มีเหมือน Cambridge Analytica เลยแต่ของเราคือ Thailand Analytica คือประเทศของเราเนี่ยมันเริ่มต้นจากไหนมันเริ่มต้นจากคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเคยทำงานในโครงการรัฐเข้าถึงข้อมูลและเอาข้อมูลนั้นเนี่ยมาให้เป็นประโยชน์ในการเมืองโดยเฉพาะ target ไปที่ไหนกลุ่มเป้าหมายคือเยาวชนเขาเขียนโครงข่ายดังนี้ค่ะเริ่มต้นจากจิตวิทยานะคะเริ่มต้นจากจิตวิทยาเอาแผ่นนี้ขึ้นมานะคะจิตวิทยาใช้จิตวิทยาคือล้างสมองคนนะคะแล้วบวกกับฐานข้อมูลที่ตัวเองมี แล้วก็พุ่งไปที่กลุ่มเป้าหมายคือเยาวชน ทั้งจิตวิทยาฐานข้อมูลและกลุ่มเป้าหมายรวมกันเป็นชุดความคิดที่ไปล้างสมองเยาวชน
ป้อนเข้าไป
แล้วใช้งบมหาศาลที่ตัวเองมีใช้ข้อมูลประชาชนโดยมิชอบ สร้างข่าวปลอมนี่ไงถึงได้บอกว่าเรื่องของปารีณานั้นน่ะเป็นการล่อคนพวกนี้ตกลงมาในหลุมเลยสร้างข่าวปลอมใส่ร้ายป้ายสีใช้ข่าวปลอมใส่ร้ายป้ายสีในพื้นที่โซเชียลปั่นกระแสลวงโลกจ้างทีมไซเบอร์เพียบทำงานกันทั้งกลางวันกลางคืนเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นร้ายแรงภาครัฐและประชาชนต้องช่วยกันอย่าให้มีการสร้างข่าวปลอมล้างสมองคนอีกซึ่งเขาบอกว่าทำไมต้องไปที่เยาวชนเยาวชนเป็นวัยที่กำลังเติบโตมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมีพลังมีความสนใจใคร่รู้ขาดวิจารณญาณรอบด้านขาดประสบการณ์ชีวิตแถมจะเป็นพลเมืองของชาติในวันหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พุ่งไปที่เยาวชนจึงได้ประโยชน์ทั้งวันนี้และวันหน้า ช่วงการเลือกตั้ง
ครับ
ดร.Suphanat Aphinyan บอกว่าช่วงการเลือกตั้งจะเห็นได้ว่ามีการใส่ร้ายเรื่องการโกงคะแนนในฝั่งตรงข้ามสารพัดสารพันโกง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 ไม่มีหลักฐานแต่ประชาชนเชื่อไปแล้วเชื่อจากไหนก็คือการใช้โซเชียลปั่นกระแสลวงโลกด้วยข่าวปลอมและใส่ร้ายป้ายสีไง
เปิดประเด็นนี้มา
fake news ไง
จับได้ก็เปลี่ยนไปอีกประเด็นหนึ่ง
นี่ไงจึงบอกว่าเรื่องกรณีปารีณากับช่อไม่ใช่เรื่องผู้หญิงตบกันที่กลางตลาด
อ๋อ
แต่มันเป็นเรื่องของการที่ปารีณานั้นเนี่ยจุดคบเพลิงแล้วชี้ลงไปให้เห็นเลยว่า fake news กำลังตอกลิ่มความแตกแยกให้กับชนในชาติ
ครับ แล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่นะ
ใช่ใช่
ที่กำลังมีอะไรเกิดขึ้น
หรือการใส่ร้ายอย่างชัดเจนคือคะแนนงอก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 แล้วก็ไม่งอกจริงหรือใส่ร้ายเรื่องสูตรคำนวณปาร์ตี้ลิสต์สูตรคำนวณปาร์ตี้ลิสต์สูตรคำนวณปาร์ตี้ลิสต์หรือใส่ร้ายเรื่องฉันมีงูเห่า20 ล้านบาท20 ล้านบาทงูเห่า
แล้วก็เงียบไปแล้ว ไม่ตามอะไรต่อเลย
แล้วทุกเรื่องเงียบหมดเลยถ้าเรื่องพวกนี้เป็นจริงคนพวกนี้ไม่มีวันเงียบหรือทิ้ง นึกออกไหมคะ
ครับอันนี้ก่อนเลือกตั้งนะ
นะคะ เขาบอกนั่นคือก่อนเลือกตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยดร.สุพนัทก็พูดถึงว่า
ครับ
เรื่องพวกนี้มันมีจริงมันมีคนทำจริงก่อนการเลือกตั้งเคยสังเกตไหมว่ามันมีแอปพลิเคชันใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายแอปพลิเคชันเหล่านี้เนี่ยเข้าไปถึงเยาวชนพอ take แอปพลิเคชันเข้ามาเขาจะรู้ทันทีเลยว่าคุณเป็นใคร และเขาจะรู้ทันทีเลยว่าคุณมีกิจวัตรประจำวันเป็นอย่างไรแล้วเขาจะรู้ทันทีเลยว่าครอบครัวของคุณเป็นใครเครือข่ายของคุณเป็นใครคุณมีพฤติกรรมอย่างไรพอเขารู้ประวัติชีวิตของคุณทั้งหมดแล้วเขารู้เลยว่าเขาจะสร้างข้อมูลอะไรขึ้นมาแล้วโยนใส่ลงไปในสมองของคุณล้างสมองของคุณแล้วพาคุณไปในเส้นทางที่เขาต้องการนั่นคือที่มาของชัยชนะที่เหลือจะประมาณ
ครับ ครับ มันตรงกับจริตของเราเพราะเขารู้หมดแล้วเนี่ยเขาก็มีทีมไซเบอร์มีเพจมีเว็บไซต์ต่างๆที่จ้างมาป้อนเข้าไป
ใช่ ถูกต้องถูกต้องนั่นคือวิธีการลอกแบบมาจาก Cambridge Analytica ซึ่งมาจากการเมืองที่ต่างประเทศแล้ว
โอ้โหนี่เรื่องใหญ่นะ
Cambridge Analytica นั้นนะถูกขึ้นไปสู่ในการพิจารณาในชั้นของกระบวนการทางกฎหมายด้วยนะ
ครับ
ว่าคุณกำลังทำ
มีจริง
แต่ประเทศไทยเนี่ยก็ไปเอา Cambridge Analytica เนี่ยเข้ามาใช้แล้วก็บอกว่าเอาละเราต้องรู้ว่าเยาวชนพวกนี้มีพฤติกรรมอย่างไรบริโภคอะไรบ้างพอเรารู้แบบนี้ปุ๊บเราสร้างขึ้นมาเลย
ครับ ครับ
แล้วเราก็พาเขาไปในทิศทางของเราจูงเขาเข้ามาจูงเขาเข้ามาจูงเขาเข้ามาดังนั้นเนี่ยจึงทำให้มันเกิดแนวความคิดที่ว่าถ้าเขาพูดว่าหนึ่งเราก็ต้องว่าตามหนึ่ง ก็ไปตามนั้นพ่อแม่ไปทางหนึ่งลูกไปอีกทางหนึ่งลูกมี3คนพ่อแม่มี2คนในครอบครัวหนึ่งถ้ามี5คนนะคะจะเห็นได้ว่าทำไมคะแนนถึงได้เป็นอย่างนี้ตัวอย่างง่ายๆนะคะมีพ่อแม่
ครับ
พ่อเนี่ยบอกว่าฉันเลือกพรรคเก่าแก่ของฉันเป็นยังไงฉันก็จะเลือกแม่บอกว่าฉันรักลุงตู่ฉันไม่เลือกลุงตู่นะแต่ลูก3คนบอกว่าไม่พ่อแม่
อ่า
หนูจะไปตามทางของหนู3คนนะ
ฮะ
ลูก2
เชื่อว่าเป็นทางที่ตัดสินใจเองแต่ถูก
ใช่ไหมเพราะพ่อแม่มี 2ไงพ่อแม่มี2คนถูกปะ
รับข้อมูลมา ครับ
ผัวเมีย2คนผัวเมีย2คนเนี่ยอาจจะเป็นลุงตู่2คะแนนหรืออาจจะฉีกเป็น2พรรคแต่ลูกเนี่ยพรรคเดียวเลยนะ พรรคเดียวเลยนะ
ครับ
นั่นคือที่มา Thailand Analytica ค่ะ แนะนำว่าให้เข้าไปดูในThe Great Hack
จริงๆจริงๆดีน่าจะตรวจสอบนะว่ามันมีเครือข่ายมีอะไรอยู่จริงไหมยังไงพวกนี้ในบ้านเรายังไม่มีการพิสูจน์นะ
เขารู้แล้วไงเขาถึงจะพยายามจะตั้ง anti fake news center ไงถ้าตั้งปุ๊บนี่จะรู้เลยว่าใครทำอะไรเพจอวตารอยู่ไหนเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดกันทั้ง
อ๋อมีหน้า ฮะ บางกลุ่มถึงออกตัวเลยนะ fake news เนี่ยอย่ามาศูนย์ต่อต้าน fake news เนี่ยอย่ามากลั่นแกล้งทางการเมืองนะ
ละเมิดสิทธิ์ จะปิดปาก
พรบคอมไม่ดีนะมาตรา112ต้องเลิกนะ
ละเมิดเสรีภาพของเรากลัวพวกนี้กลัววันนี้รัฐมนตรีดีพูดเลยว่าถ้าไม่ทำผิดไม่ต้องกลัว
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างเท่านั้นนะว่า fake news เนี่ยมันระบาดขนาดไหน โดยในต่างประเทศเดี๋ยวเขาก็มีการจัดการเรื่องนี้กันแล้วยิ่งไปกว่านั้น จำได้ไหมก่อนหน้านี้ที่ มีข่าวว่าผบ.ทบ.แนะนำให้ดูหนังเรื่อง The Great Hack
อา
มันมีกรณีในต่างประเทศที่มีการใช้ สื่อใช้ข้อมูลในสังคมออนไลน์เนี่ยเอามาเป็นประโยชน์ในทางการเมือง
ค่ะ
เข้าไปเอาข้อมูลส่วนตัวของคุณมิ้วนะครับโดยที่คุณมิ้วไม่ได้อนุญาตนะว่าคุณมิ้วชอบอะไรมีรสนิยมไปยังไง แล้วเขาก็เอาข้อมูลตรงนี้มาบริหารจัดการ
ค่ะ
ป้อนข้อมูลทางการเมืองที่เชื่อที่รู้อยู่แล้วว่าคุณมิ้วจะชอบนำเสนอไปแล้วก็ค่อยๆแทรก เป้าประสงค์ทางการเมืองของเขา สอดเข้ามาเรื่อยๆสอดเข้ามาเรื่อยๆคุณมิ้วชอบใครเขาก็จะนำเสนอเรื่องของคนนั้น
ค่ะ
แล้วก็เอาเรื่องของคนนั้นในมุมที่คุณมิ้วเนี่ยจะทำให้ปลื้มต่อผู้สมัครของเขา
อืม
มีการใช้วิธีในทำนองนี้ในต่างประเทศ
ค่ะ
ใน The Great Hack ที่ทางผบ.ทบ.เนี่ยได้มีการสนใจดูอยู่ที่เป็นข่าวอยู่ก่อนหน้านี้แต่ล่าสุดดร.Suphanat หรือว่าดร.นิวฮะ นำเสนอเรื่องนี้ ไทยแลนด์แอนะลิติก้า ใครว่าประเทศเราไม่มีนะครับนี่ พรรคไหนนะทุ่มงบมหาศาลใช้ข้อมูลประชาชนโดยมิชอบสร้างข่าวปลอมใส่ร้ายนะครับ ใช้โซเชียลปั่นกระแสลวงโลกจ้างทีมไซเบอร์เพียบ นี่ละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นร้ายแรงหรือไม่ฝากรัฐและประชาชนช่วยสืบต่อ สูตรคือจิตวิทยา บวกกับฐานข้อมูลที่ได้มาโดยไม่ถูกต้อง
ค่ะ
เจาะเข้าไปฐานข้อมูลส่วนตัวเรา บวกกลุ่มเป้าหมายคืออะไร เป้าหมายคือใครนะครับ ก็มาเป็นรูปชุดความคิด ใส่เข้าไป ทำให้เกิดความนิยมชมชอบหรือปลุกปั่นให้เกิดความรู้สึกบางอย่าง
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่อาจเกิดขึ้นแล้วในไทยด้วยไม่ใช่เฉพาะต่างประเทศดร.นิวนี่บอกว่า Thailand Analytica แล้วในข้อเขียนนี้แนะนำให้ไปอ่านเลยนะครับโอ้โหให้รายละเอียดเลยว่าความเป็นไปได้เนี่ยทำไมถึงเชื่อว่ามันมีตัวละครผู้เกี่ยวข้องนะครับมีตัวละครชื่อใช้นามแฝงนะในนี้เขาใช้นามแฝงอย่างนั้นอย่างนี้ใช้ข้อมูลเคยไปทำโครงการให้กับรัฐมาก่อนยุคโน้นแล้วออกมาอยู่พรรคไหนแล้วเอาข้อมูลอันนั้นมาใช้ประโยชน์อย่างไร มีการใช้ Facebook มีการใช้กองกำลังไซเบอร์ปลุกปั่นข้อมูลข่าวสารยังไงก่อนเลือกตั้งไปยังไงช่วงเลือกตั้งไปยังไงแล้วหลังจากนี้จะปลุกปั่นให้เกิดการดิสเครดิตศาลอย่างไรโอ้โหนี่ดร.นิวเตือนเรื่องนี้อันนี้ก็นำเสนออยู่ใน Facebook นะครับ